สวัสดีตี 5ครับ Good morning Friday on the 13th of February 2026. Now it's 5:17 a.m. สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ขณะนี้เวลาตี 5 17 นาทีครับ เป็นการบันทึกข้อมูลเก็บไว้ครับ ผมก็จะบันทึก ภาพที่น่าสนใจของแต่ละช่วงตลาดนะครับ โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดใหญ่กันครับ ก็เป็นไปตามที่เหล่าบรรดากูรูสำนักทั้งหลายข่าวนะครับ ที่แจ้งเตือนมาว่าวันที่ 9 ถึง 13 กุมภาเป็นวันช่วงของสัปดาห์ที่การเทรดจะสลับซับซ้อนยุ่งยาก เพราะมีเรื่องของ News Tab กับดักข่าว ตลอดสัปดาห์ และเมื่อวัน Non-Farm ก็พ่ายแพ้นะครับ ผมพ่ายแพ้ ตามทุนกลับมาเมื่อวานครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ 5 ทุ่มนะครับ โดนครับเนี่ย ก็สรุปประลองยุทธจิตยุทธกับช่วงสัปดาห์นี้นะครับ 9 ถึง 13 ก็บ่ไปใส่มาใส่หรอกครับ ต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ และนี่คือ Handicraft Trading System ครับ ศิลปะหัตถกรรมการเทรด เวลาเราแพ้เราก็หยุดตามกฎของผมเองนะฮะที่ตั้งไว้แพ้ก็หยุด ชนะก็หยุด เพื่อออกจากสภาพแวดล้อมไปปรับสมดุลครับ การปรับสมดุลก็คือพักผ่อนนะออกกำลังกาย หามียังกินแซ่บๆ <laughs> นั่งสมาธิฮะ stillness practice ฟื้นฟูสภาพกลับมาสู้ใหม่ มันบ่แพ้ได้ยังไงครับเนี่ยมันโพดพ่อโพดแม่แทงเทียนนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าโคตรพ่อโคตรแม่แท่งเทียนนะครับ ขออภัยนะครับ ถ้าพูดไม่สุภาพ เพราะมันน่าจะเป็นภาษาที่เหมาะที่สุดสำหรับแท่งนี้ครับนี่ครับ ลากยาวมาตั้งแต่ 5,087 เลยครับ ลงมา 4,800 โอ้โห 4,800 อีหลีตัวนี้พูดนะครับ โอ้โห 4,000 เนี่ย 880 10,600 จุดนะครับ ผมคำนวณออกมา โอ้โห และเช้านี้ครับวันศุกร์ก็จะเป็นวันตัดสินกันแล้วครับว่า ตกลงผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับ เพราะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 2 ครับ นี่เป็นภาพชุด screenshot ที่เก็บสะสมไว้ครับ เป็นพันๆชุดนะครับ เพื่อจะนำมาพิจารณา ทบทวนการเทรดของตัวเอง ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็มาทบทวนครับ เก็บไว้ใน Playbook นะครับ ใน Journal อันนี้ก็เป็นชุดของ screenshot นะครับเนี่ย แล้วก็ยังมีชุดของ ดาวน์โหลดด้วยครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นพันๆชุดนะครับ จำเป็นต้องเก็บทำพวกนี้เก็บไว้ครับ ภาพมันบอกเรื่องราว เป็นหมื่นๆคำเป็นล้านๆคำ ยิ่งถ้าเป็นวิดีโอก็ยิ่งบอกถึงรายละเอียดมากขึ้น และนี่คือ Handicraft Trading System หัตถกรรม การเทรดครับ ที่ผ่านการทำวิจัย เชิงปฏิบัติการ แบบ HEDLOD นะครับ HEDLOD HEDLOD Action Research หรือเรียกสั้นๆว่า HAR HAR HEDLOD Action Research ต่อยอด บูรณาการมาจาก PAR ครับ PAR Participatory Action Research นะครับ เป็นงานวิจัย ที่เน้นการลงมือ Performance Oriented and Achieve Goal เน้นการลงมือและมุ่งสู่ความสำเร็จครับ